พี่
พี่ได้ยินข่าวมาว่าเติมเต็มมีของอร่อยในห้องเรียน
ได้ยินข่าวมาว่า เติมเต็มมีของอร่อยในห้องเรียน
เฮ้ย งานหยาบแล้วอ่ะ
พี่จะเอาไงกับเรื่องเนี้ย
เรื่องจริงไหมที่เติมเต็มมีของอร่อยอยู่ในห้อง
ผมไม่รู้
แล้วไอเดีย
<laughs> หนูไม่รู้อ่ะแล้วอิงอ่ะ
หนูเห็นเต็มเต็มเดินไปหาพี่โอ
อืม
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่วันนั้นอ่ะผมแค่ใช้เติมเต็มไปเอาปากกาแท่งนี้มาแค่นั้นเอง
อืม
ถามไอเดียไอเดียก็อยู่
จริงไหมไอเดีย
จริงพี่จริงพี่หนูก็อยู่ในเหตุการณ์
งั้น ทุกคนไปสืบมา
โอเคพี่
อ้าว ไปนู่นไปนู่น
ไปกินแล้วเว้ย ว้าว
เฮ้ยโรงเรียนเราก็เช็ดโต๊ะตลอดนะแล้วเส้นนี้มาไงเนี่ยไม่ได้การละอย่างนี้ต้องไปบอกพี่ก้อง เฮ้ยเจออีกแล้ว เฮ้ยที่พื้นก็มี ไม่ได้การละต้องไปสืบให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ
ว้าว
ไอเดียเล่านิทานก็ได้
พี่หนูเห็นเส้นอะไรก็ไม่รู้ว่าตกเต็มโรงอาหารเลยดูดูดู
เออเหมือนที่เราเห็นในห้องคอมเมื่อวานเลย
ใช่ใช่เราก็หากันมาตั้งนานแล้วตกลงมันคืออะไรกันแน่
อืมนั่นสิพวกเราก็สืบกันมาตั้งนานแล้ว ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันคืออะไร พี่ละเซ็ง ว่าแต่ตอนเนี้ยเติมเต็มหายไปไหน
อ่ะพี่อะไรนะเต็ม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 อ่ะพี่
เอา
นี่ไงที่เราตามหากัน
เออ ว่าแต่เติมเต็มมาจากไหนอะ
อ๋อ อันเนี้ยเป็นหมี่ตะคุ สูตรบ้านผมเองอร่อยมากเลยนะพี่ผมเอามาฝากพี่
อืม โอ้ แล้วเราจะกินยังไงอะ
อ๋อพี่ผมเตรียมจานมาแล้วพี่
ไหนซ่อมอะ หมูเหนียว
เดี๋ยว สุดพี่ก้องก็ได้กินสักที
โอ้ เส้นเหนียวนุ่ม
เหนียวเกิน
อืม อร่อยอ่ะเติมเต็มทำยังไงอ่ะ
วิธีการทำหมี่ตะคุสุดอร่อย 1. ใส่น้ำมัน 2. ใส่กระเทียมแล้วลงไปเจียว 3. ใส่หอมเจียว 4. ใส่หมูลงไปผัด 5. ปรุงรสด้วยน้ำตาล และ น้ำมะขามเปียก และน้ำปลาซีอิ๊วดำ แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย แล้วเติมเส้นลงไป เจาะ เจาะ เมื่อเส้นสุกแล้วก็เติมผักลงไป เย้เสร็จแล้วหมี่ตะคุสุดอร่อยของเรา
อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เองไม่น่าแหละ อร่อยมาก
มีของดีก็ไม่ยอมบอกกันตั้งแต่แรกนะเต็มๆปล่อยให้สืบกันตั้งนาน
งั้นขอสูตรกลับไปบอกแม่ที่เชียงใหม่อะนะ กลับบ้านจะให้แม่ทำให้กินบ้าง
ขอด้วยขอด้วย
ได้เลยได้เลยพี่ แต่เดี๋ยวนี้เขามีแบบสำเร็จรูปแล้วนะพี่
ถ้างั้นห่อนี้พี่ขอนะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เอาจริงๆ การมาเรียนที่นี่ก็มีความสุขดีนะ ต่างคนต่างที่มา อยู่คนละจังหวัด แต่ก็โคจรมาเจอกัน มีเรื่องราวให้ชวนสงสัยให้ตามหา แต่ก็สนุกดี รับบทนักสืบกันตั้งนาน สุดท้ายก็คือหมีตะคุ ของดีประจำอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จากบ้านเติมเต็มนี่เอง วันนี้ได้ชิมแล้ว คราวหน้าสงสัยต้องเอาอาหารใต้ มาฝากทุกคนบ้างดีกว่า หวังว่าคงไม่ต้องตามสืบกันแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับหมีตะคุนะ เติมเต็ม